สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Earth Sakura Film ครับ
และก็นภารดาค่ะ
ไอ ดี นี้มีชื่อว่าตลาดคนเดินนะครับผม เอิร์ธสร้าง ไอ ดี นี้ไว้ตอน stream ครั้งล่าสุด ร้านที่หนึ่งเลยครับที่เอิร์ธสร้างมีชื่อว่าน้องเค้กครับผม ก่อนหน้านี้ชื่อว่าร้านเดอะเค้กนะ ปอนด์ละยี่สิบบาทเท่านั้นครับผม ถูกสุดๆ ซึ่งเค้กก็มีหลายสีหลายรสเหมือนกันนะครับผม ทั้งช็อกโกแลตกาแฟรสมิ้นท์รสเผือกนะครับ ชาไทย สตรอเบอรี่ ชาเขียวนะครับผม เออ พอพูดรสชาติแบบนี้แล้วนึกถึงตอนที่เอิร์ธสั่งไอติมเลยครับ ลุงเขาจะพูดแบบนี้ตลอด ร้านต่อมานะครับผม จำได้ขึ้นใจเลยว่าร้านเนี้ย พี่นินจาแกเป็นคนขอนะครับผม ชื่อว่า ผักผลไม้ สวนนินจานะครับผม ซึ่งคนขายก็คือนินจาจริงๆแหละ ซึ่งร้านนี้ดูจะขายของเยอะสุดแล้วครับผม ที่เด่นๆเลยคือแตงโมส้ม ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสองผัวเมียนะครับผม แต่ไม่มีเรือ อยากจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวนี่เอิร์ธเขียนผิดมาตลอดเลยนะครับ ถ้าทุกคนลองฟังดีๆเอิร์ธอ่านว่าก๋วยเตี๋ยวนะไม่อ่านว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เนี่ยดูสิ เหมือนเอิร์ธจะเขียนผิดนะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ใช่จริงด้วย นี่ครับ มีทั้งชามเล็กแล้วก็ชามใหญ่พิเศษนะครับผม อ่า ราคาชามธรรมดาอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับผม ชามใหญ่พิเศษ เจ็ดสิบ บาท ก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับผม สามสิบ บาท สุกี้น้ำสุกี้แห้ง สามสิบ นะครับ น้ำเปล่าฟรีนะครับผม เขียนผิดยันป้ายราคาเลยครับผม ว่าแล้วครับ ทำไมถึงตกภาษาไทย ถึงแม้ว่าจะตกแต่เอิร์ธลายมือก็สวยนะ ส่วนร้านนี้นะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าใครขอ ใครขอร้านพวกนี้มาเม้นกันได้นะครับ ชื่อร้านว่าคนละยำนะครับผม มีข้าวของน้อยที่สุดแล้วนะครับผม นี่คือ ไอ ดี ครับ สำหรับวันนี้ Earth Sakura Film แล้วก็นภารดาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ